สวัสดีเช้าวันทำงานอีกหนึ่งวันค่ะ วันนี้ก็แดดดีมากเลยนะคะ ดู แต่ว่าอากาศแค่สามองศานะ นี่เลยค่ะ ก็กำลังจะเดินไปทำงานจ้ะ แวะมาทักทายนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศ ไปฝากค่ะ ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีเลยนะ สวยมากค่ะ อากาศเย็นมากเช่นกัน ทางสวีเดนก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ เป็นหน้า ฤดูใบไม้ร่วงของที่นี่ ก็อากาศก็จะมีภายในวันหนึ่งก็จะมีร้อนเย็นหนาวเลยล่ะค่ะ ลมอะไรประมาณนี้ฝนตกก็มีค่ะ ก็เดินไม่ไกลนะคะ ถ้าหญิงเล็กเดินก็อยู่ประมาณสิบนาทีค่ะ ไปไปร้าน เพราะว่าหนึ่งกิโลเมตร เงียบดีไหม <laughs> ตรงที่ที่อยู่เมืองที่อยู่เป็นเมืองที่แบบ ก็บ้านนอกอะเนาะ มันก็เลยจะเงียบสงบไม่ค่อยวุ่นวายนิดนึง ผู้คนก็เลยแค่นี้ละค่ะ ตอนนี้ก็ถึง แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นโบสถ์ใหญ่กลางเมือง เมืองที่หญิงเล็กอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลานกิจกรรมอะค่ะ ก็จะมีสำนักงานทั่วไปเลย มีธนาคาร ร้านขายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเมืองเล็กๆ น่าอยู่ค่ะ ไม่ค่อยวุ่นวายดี นี่ค่ะ ครึ่งทางละค่ะ วันนี้อากาศเย็นนะ แต่แบบ นึกอยากกินกาแฟเย็น เดี๋ยวเราแวะร้านกาแฟที่อยู่ใกล้ๆร้านกันค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ เราไปร้านกาแฟกันดีกว่า อันนี้จะเป็นที่จอดจักรยานนะคะ มีที่ล็อกล้อ มีที่อะไรให้ด้วย แล้วก็ถือสายล็อกล้อมาเอง แล้วก็มาล็อกกับ ที่ล็อกที่เขามีไว้ให้อะค่ะ ไปค่ะ ไปร้านกาแฟกันดีกว่า อุ๊บอุ๊บอุ๊บข้ามถนนรีบเดินค่ะ <laughs> ก็นี่ค่ะ นั่นก็โบสถ์ใหญ่ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้เลยค่ะ เงียบดีเนาะ ใครชอบเงียบๆต้องมาอยู่กับหญิงเล็กที่เมืองนี้นะ เงียบเงียบค่ะ เงียบจริงๆค่ะ <laughs> ร้านนี้ก็เป็นร้านอาหารเป็นบาร์เหล้านะคะ มานั่งกินอยู่ ไม่บ่อยค่ะ สเต็กพอได้ถึงร้านกาแฟร้านประจำของเราแล้วค่ะ นี่เลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งของข้างในกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ สั่งแล้วนะ เดี๋ยวรอกาแฟแป๊บหนึ่ง ถึงร้านแล้วนะคะ กาแฟเย็นๆกับอากาศเย็นๆจ้ะ แก้วช็อกโกแลตนี่จะเป็นของหญิงแม่นะ นางกินหวาน หญิงเล็กกินไม่หวานค่ะ จะเป็นไม่ใส่น้ำตาลเลย ก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ถึงร้านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สวัสดีอีกครั้งวันทำงานค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะ ปั่นใหญ่เลย อร่อยไหม
ยังที่ยังไม่ได้ชิมเลย
อ่ะยังไม่ได้ชิมอะไรเห็นดูดไปแล้วน่ะ
ปั่นอยู่ อ่ะดูดด้วยนั่นยังไม่ได้คนลืมคน
เออเอาเอาลืมคนพุนแล้ว
อืม
คนลืมคน อร่อยไหมอันเนี้ย
อืมอร่อย
อืม ก็สั่งมาเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ไหมอืมเอออันเนี้ยอร่อยเนี่ย
เออ อันนี้ใส่แค่ช็อกโกแลตไง เป็นมอคอีสคาปูชิโน่มอคก้า
อืม อืม
อ่า เพิ่มหนึ่งช็อต มันก็จะแก่หน่อย ถ้าไม่งั้นจะมีแต่นมไง อ่ะ
อันนี้จะหลอกใช้งานใช่ไหมในซื้อกาแฟมาฝากเนี่ย
วันนี้เราอาศัยพลังพลังกาแฟนะคะ ทำงานจ้ะ จะได้มีแรงทำงาน
อืม
พลังกาแฟแล้วก็พลังใบจ้ะ
ลังใบ
ไม่ใช่ใบกระท่อมใบกัญชานะ ใบอะไร
ใบอะไรวะใบ
ใบแจ้งหนี้
ใบแจ้งหนี้ <laughs> ใบแจ้งหนี้
อ่ะ ไปค่ะ ไปทำงาน
อืมทำงาน
อ่ะ ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างคะ คุณแม่
อืมกาแฟอร่อยนะวันเนี้ยเขาใจดีเขาหลอกเราใช้งานไงเขาเลยซื้อกาแฟมาฝาก
กาแฟอร่อยจ้า นั่นไง ซื้อมาให้กินก็หาว่าเรามีเอ่อจุดประสงค์ร้ายนะ อ่ะ ไปกินไป
<laughs> อ่าไป